ตัวนี้เป็นผู้เล่ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วทั้งหมด 35,000 กิโลนะครับ มันก็ยังลื่นอยู่นะครับ อันนี้ก็คือสภาพที่ 35,000 กิโลนะครับ ตัวนี้เราสามารถถอดฝามาทำความสะอาดได้นะครับ อย่างตัวนี้มันสกปรก จะสังเกตว่าตัวนี้มันจะไม่มีสนิมเลย เพราะว่ามันจะเป็นลูกปืนแบบพิเศษนะครับ ตัวนี้ป้องกันสนิม แล้วก็ตัวเม็ดจะเป็นเซรามิก เพราะฉะนั้นมันจะให้ความลื่นนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าลื่นเหมือนกับตอนใหม่ๆเลยนะครับ สำหรับการทำความสะอาดนะครับ ก็ใช้ WD-40 นะครับ ฉีดนะครับ แล้วก็ล้างน้ำได้นะครับ สังเกตดูนะครับ ไม่มีสนิม สภาพหลังจากทำความสะอาดนะครับนี่ครับ พอทำความสะอาดมามันก็ยังใหม่ลื่นเหมือนเดิม ส่วนฝาตัวนี้สามารถถอดเข้าออกได้นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ก็ ตัวนี้เราสามารถฝาเปิดออกมาทำความสะอาดได้ตลอดเวลา แล้วก็ไม่เป็นสนิมด้วยนะครับ นี่ก็คือสภาพ เรียกว่ายังดูค่อนข้างใหม่นะครับ ตัวเฟืองเท่าที่สังเกตดูก็ยังไม่มีอาการสึกมากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้น่าจะใช้ได้เป็นหมื่นโลนะครับผม